ครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับก็เดี๋ยวจะ รีวิวการใช้รถนะครับของตัวเจ้าคูโบต้านะครับผมนะ3แถว ตัวนี้นะครับผมเป็น3แถว25แรงม้านะครับผมมี swing driver ของลูกค้านะครับผมเดี๋ยวเราตอนนี้เรา กำลังเช็คระบบอยู่นะครับ ก็อันนี้เราก็ เช็คระบบนะครับผมเดินเครื่องเรียบร้อยเปิด นะเดี๋ยวผมจะสอนนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแปลภาษาให้นะครับผม ตัวนี้เป็น3แถวนะครับมี swing driver นะครับผม มี swing driver 2ตัวนะ ให้ดูรอบๆนะครับผมเสียงดังนิดนึงนะครับผมนะ ฝั่งนี้เราเปิดตู้เพื่อทำความสะอาดเช็คตัวสกรูนะครับ แล้วก็สายพานนะครับผมแล้วก็ตัว ด้านบนตัวตู้นวดนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันไปดูกันว่า รถคันนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่600นะครับผม690ชั่วโมงนะฮะ ตัวนี้เป็นกุญแจไฟนะครับผมตัวจอยสติ๊กนะครับผม control เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายกงานขึ้นยกงานลงนะครับผม แล้วก็ทางขวาซ้ายมือเราจะมีเกียร์หลักนะครับผมอันนี้เกียร์หลักนะเกียร์หลักจะมี3เกียร์แล้วตรงนี้จะเป็นเกียร์ว่างนะครับเดี๋ยวผมแปลภาษาให้ตัวนี้เป็นเกียร์ว่างครับ เกียร์ช้า1 2 3นะครับผมอันนี้เป็น speed นะครับเดินหน้านะครับผมแล้วก็ speed ถอยหลังนะครับนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับนะครับผมคอรวงนะครับผม คอรวง ยาวสั้นนะครับผมตัวนี้ใช้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นชุดคลัตช์ตู้นวดนะครับโยกมาตัวนี้คือนวดนะครับผมนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นจอย control นะครับเพื่อยกงานะครับผมนี่ยกงา นะครับยกงาขึ้นนะครับผมยกงาลงนะครับผม ลงมานะครับผมเป็นยกเป็นจอยนะครับผมจอยสติ๊กนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวโช้คน้ำมันนะครับโช้คน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นปรับว่าเราจะโช้คไปอยู่แนวบนหรือแนวล่างหรืออยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้เป็นเกียร์สำหรับหยุดการใช้ตัวเกี่ยวด้านหน้านะครับผมหรือว่าเราจะเกี่ยวหรือว่าปลดตัวเกี่ยวนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับเราก็เช็คมาตรฐานให้ลูกค้านะครับผม หล่อลื่นใส่น้ำมันนะครับผมตั้งใบตัดนะครับ ตั้งใบตัดให้ลูกค้านะครับอันนี้ นะแบตเตอรี่นะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมนะ เพื่อให้ไฟฟ้านั้นแรงนะครับแบตเตอรี่ใหม่เป็น FB นะครับผมไฟแรงทนทาน Make in Japan เหมือนกันนะ แท็กยางสวยนะครับผมใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับผม roller 4 roller นะครับผมข้างละ4นะ 4 roller นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง3สูบนะครับผม3สูบ25แรงม้านะครับ ราคาติดตามอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับราคานะครับผม เราเปิดตัวนี้สามารถสับฟางได้นะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันนะครับผมสีหัวเงินนี่คือถังน้ำมันนะ ระบบใช้งานได้นะครับผมอันนี้คือตะแกรงนวดข้าวนะครับเราถอดเพื่อทำความสะอาดนะครับ แล้วก็นี่ตัวหล่อลื่นโซ่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นระบบสับฟางนะครับผมเราไม่สับฟาง นะครับ นะเป็นรุ่น ACE แล้วนะครับตัวถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับจะอยู่ตรงนี้เป็นน้ำมัน UDT นะครับตรงนี้นะครับผมจะเป็นหัวดำๆเห็นไหมหัวดำๆตรงนั้นนะครับเปลี่ยนถ่ายนะครับผม แล้วก็ตัวเกียร์ น้ำมันเกียร์นะครับถ้าซูมเข้าไปนะครับจะเป็นหัวพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับตรงหัวเกียร์ตรงนี้นะครับนะ โอเคนะฮะ มี2จุดนะครับด้านนอกนะครับ นี่เราก็ ให้น้องๆ service นะครับผมยกเดี๋ยวเราจะประกอบและ test นะครับผม อ๋อจะส่งใน ก่อนจะส่งทุกครั้งเราก็ต้อง QC ก่อนนะครับ ดูตรวจสอบการใช้งานนะตอนนี้ ระบบขับเคลื่อนใช้งานได้ปกติเดี๋ยวไงก็ติดตามชมนะครับใน อีกครั้งนะรุ่นต่อๆไปนะครับผมช่างเบิร์ดนะครับในร้านนักบินอวกาศนะครับผมติดตามได้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ 0925982111 นะครับราคาติดตามดูด้านล่างได้เลยนะครับผมครับสวัสดีครับ